พี่น้องครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้เพิ่นแทงยอดออกมาก่อน ถ้าพอแนะนำวิถีคนโคกได้ก็ทักมาบอกแหน่เด้อครับเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิต้นที่สามพี่น้องเบิ่ง คันแม่นติดลูกติดหน่วยนะครับสิเป็นตาสะออน ช่อเงี้ยงามแฮงดอกช่องามแฮงนะครับ ต้นนี้อยู่ทางขึ้นบ้านพอดีเลย นี่คือต้นที่สองนะครับ พี่น้องต้นนี้อยู่ฝั่งบ่อปลานะครับ นี่กำลังเป็นดอก เบิ่งข้างหลังนะครับ ข้างหลังพี่น้องเห็นบ่ นี่คือต้นเงาะนะครับ นี่คือต้นเงาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งต้นเงาะสิลองเบิ่งว่าปีนี้บ่ฉีดเสือเขาสิติดลูกบ่ ลองเบิ่งจักปีเดี๋ยวปีหน้าจังค่อยว่ากัน ส่วนนี้คือต้นที่สามนะครับสิได้กินบ่เดี๋ยวก็ต้องตามดู นะครับ เดี๋ยวสิลงให้พี่ๆน้องๆได้เห็นอยู่เรื่อยว่า ถ้าปลูกให้เขาเป็นดอกแล้ว ผลต่อมาคือ นี่ต้นที่สามพี่น้องเบิ่ง คันแม่นติดลูกติดหน่วยนะครับสิเป็นตาสะออน ช่อเงี้ยงามแฮงดอกช่องามแฮงนะครับ นี่ต้นที่สามพี่น้องเบิ่ง คันแม่นติดลูกติดหน่วยนะครับสิเป็นตาสะออน ช่อเงี้ยงามแฮงดอกช่องามแฮงนะครับ วิธีของคอกปลูกไว้ทั้งหมด4ต้น นี่คือต้นแรก 2567ก็อย่างที่คนโคกบอก <laughs> มีแนวสิอ่างอีกแล้วรอบบ้านวิธีคนโคกมีแนวอ่างหลายนะครับ ติดหน่วยติดลูกติดผล เฮาเฮ็ดปลูกเขาสำเร็จให้ได้เติบโตมาแล้วเฮ็ดให้เป็นดอกแล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้กินหน่วย สิลองเบิ่งว่าปีนี้บ่ฉีดเสือเขาสิติดลูกบ่ ลองเบิ่งจักปีเดี๋ยวปีหน้าจังค่อยว่ากัน ส่วนนี้คือต้นที่สามนะครับ แล้วก็เป็นหลายกันต้นนี้ต้นที่สามนี่ก็เป็นหลายกันอยู่ฝั่งบ่อปลาคือกันนะครับ ส่วนต้นที่สี่นี่ ที่แรกเพิ่น เป็นตาดีใจนำคนโคกนะครับ แต่ว่า แทงยอดออกมาก่อนนะครับว่าแม่นสิบ่เป็นนำหมู่ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สี่กันงามเลย เพิ่นบอกว่าให้หาฮอร์โมนมาฉีดให้เป็นตัวผู้นำวิธีคนโคกก็บ่ได้หาอยู่ คนโคกก็ยังบ่ได้หามาอยู่ นะครับ วิธีคนโคกปลูกไว้ทั้งหมด4ต้น นี่คือต้นแรก ถ้าพอแนะนำวิธีคนโคกได้ ก็ทักมาบอกแหน่เด้อครับเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ก่อนนะครับ สี่ต้นนี้คือออกดอกเบิดเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ยอดปลายๆเบิ่งเขาสิเป็นหน่วยให้เฮาได้กินบ่ ยังบ่รู้นะครับว่า ต้องเฮ็ดแบบใดเขาจังสิติดลูกติดหน่วยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องแล้วก็เป็นหลายกันต้นนี้ต้นที่สามนี่ก็เป็นหลายกันอยู่ฝั่งบ่อปลาคือกันนะครับ ส่วนต้นที่สี่นี่ ที่แรกเพิ่น ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์มีแนวทางก็ทักมาบอกกันนะครับ เบิ่งแต่ละช่อนะพี่น้องช่อดอกนี่สมบูรณ์แฮงครับพี่น้องครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้เพิ่นแทงยอดออกมาก่อนสิได้กินบ่เดี๋ยวก็ต้องตามดูนะครับ เดี๋ยวสิลงให้พี่ๆน้องๆได้เห็นอยู่เรื่อยว่า ถ้าปลูกให้เขาเป็นดอกแล้ว ผลต่อมาคือ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เคารพรักของวิถีคนโคกทุกท่านนะครับ เสาร์วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2ยอดอ่อนๆอยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มเป็นดอกแล้ว อยู่ปลายยอดเลยนะครับกำลังแทงช่อดอกออกมาแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกนะครับ ว่าเขาสิติดลูกสิได้กินบ่เดี๋ยวก็ต้องตามดูนะครับ เดี๋ยวสิลงให้พี่ๆน้องๆได้เห็นอยู่เรื่อยว่า ถ้าปลูกให้เขาเป็นดอกแล้ว ผลต่อมาคือ ถ้าพ่อแนะนำวิธีคนโคกได้ก็ทักมาบอกหน่อยเด้อครับเฮ็ดจังไดเขาจังสิครับพี่น้องครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้เพิ่นแทงยอดออกมาก่อนงามเลย เพิ่นบอกว่าให้หาฮอร์โมนมาฉีดให้เป็นตัวผู้นำวิธีคนโคกก็บ่ได้หาอยู่ คนโคกก็ยังบ่ได้หามาอยู่ เป็นตาดีใจนำคนโคกนะครับ แต่ว่า เป็นตาดีใจนำคนโคกนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ก่อนนะครับสี่ต้นนี้คือออกดอกเบิดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ยอดปลายๆเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ แทงยอดออกมาก่อนนะครับ ว่าแม่นสิบ่เป็นน้ำหมู่เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สี่กันจังสิได้กินหน่วยพี่น้องบอกกันแน่เด้อเบิ่งต้นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่สองเบิ่งต้นนี้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สองนะครับว่าแม่นเพิ่นสิบ่เป็นดอก แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกตามออกมาแล้วนะครับ อยู่ปลายยอดต้นนี้แห้งสูงแห้งพี่น้องเบิ่งเขาสิเป็นหน่วยให้เฮาได้กินบ่ยังบ่รู้นะครับว่าต้องเฮ็ดแบบใดเขาจึงสิติดลูกติดหน่วยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องที่กำลังออกดอกกันนะครับปลูกไว้สี่ต้นข้างๆบ้านนะครับ ข้างบ้านข้างบ่อปลาปีนี้เป็นตาดีใจหลายให้กันนะครับสะออนดอกนะครับช่องามแล้วก็เป็นหลายกันต้นนี้ต้นที่สามนี่ก็เป็นหลายกัน อยู่ฝั่งบ่อปลาคือกันนะครับ ส่วนต้นที่สี่นี่ ที่แรกเพิ่นงามเลย เพิ่นบอกว่าให้หาฮอร์โมนมาฉีดให้เป็นตัวผู้นำวิธีคนโคกก็บ่ได้หาอยู่ คนโคกก็ยังบ่ได้หามาอยู่ ถ้าพ่อแนะนำวิธีคนโคกได้ก็ทักมาบอกหน่อยเด้อครับเฮ็ดจังไดเขาจังสิถ้าพ่อแนะนำวิธีคนโคกได้ก็ทักมาบอกหน่อยเด้อครับเฮ็ดจังไดเขาจังสิช่อดอกสมบูรณ์แห้งนะครับ เป็นทุกยอดนะครับ แทงช่อดอกออกมาทุกยอด ช่องามๆนะครับ นี่ต้นแรก 2567 ก็อย่างที่คนโคกบอก <laughs> มีแนวสิอ้างอีกแล้ว รอบบ้านวิถีคนโคกมีแนวอ้างหลายนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ก่อนนะครับ สี่ต้นนี้คือออกดอกเบิดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ยอดปลายๆ พุ้นครับพี่น้องครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้เพิ่นแทงยอดออกมาก่อน ถ้าพอแนะนำวิถีคนโคกได้ ก็ทักมาบอกแหน่เด้อครับ เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิหลายคือกันนะครับ สะออนดอกนะครับ ช่องาม ว่าแม่นเพิ่นสิบ่เป็นดอก แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกตามออกมาแล้วนะครับ อยู่ปลายยอด ต้นนี้แฮงสูงแฮง พี่น้องเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจั่งลุ้นกันว่าปีนี้เป็นดอกหลายๆ สิได้กินจักหน่วยบ่ ไปเบิ่งกันครับ บ่ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ โชคๆ กันมา สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ที่เคารพรักของวิถีคนโคกทุกๆ ท่านนะครับ เสาร์วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2 สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ที่เคารพรักของวิถีคนโคกทุกๆ ท่านนะครับ เสาร์วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2 งามเลย เพิ่นบอกว่าให้หาฮอร์โมนมาฉีดให้เป็นตัวผู้นำ วิถีคนโคกก็บ่ได้หาอยู่ คนโคกก็ยังบ่ได้หามาอยู่ ครับพี่น้องครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้เพิ่นแทงยอดออกมาก่อน ยอดอ่อนๆ อยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มเป็นดอกแล้ว อยู่ปลายยอดเลยนะครับ กำลังแทงช่อดอกออกมาแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกนะครับ ว่าเขาสิติดลูก สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ที่เคารพรักของวิถีคนโคกทุกๆ ท่านนะครับ เสาร์วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2 เห็นดอกแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกช่อใหญ่ๆ งามๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เคยปลูก สิลองเบิ่งว่าปีนี้บ่ฉีด เขาสิติดลูกบ่ ลองเบิ่งจักปี เดี๋ยวปีหน้าจั่งค่อยว่ากัน ส่วนนี้คือต้นที่สามนะครับ สิลองเบิ่งว่าปีนี้บ่ฉีด เขาสิติดลูกบ่ ลองเบิ่งจักปี เดี๋ยวปีหน้าจั่งค่อยว่ากัน ส่วนนี้คือต้นที่สามนะครับ ติดหน่วย ติดลูก ติดผล เฮาเฮ็ดปลูกเขาสำเร็จให้ได้เติบโตมาแล้ว เฮ็ดให้เป็นดอกแล้ว เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้กินหน่วย เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ก่อนนะครับ สี่ต้นนี้คือออกดอกเบิดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ยอดปลายๆ เบิ่งหลายคือกันนะครับ สะออนดอกนะครับ ช่องาม ไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจั่งลุ้นกันว่าปีนี้เป็นดอกหลายๆ สิได้กินจักหน่วยบ่ ไปเบิ่งกันครับ งามเลย เพิ่นบอกว่าให้หาฮอร์โมนมาฉีดให้เป็นตัวผู้นำ วิธีคนโคกก็บ่ได้หาอยู่ คนโคกก็ยังบ่ได้หามาอยู่ สิได้กินบ่ เดี๋ยวก็ต้องตามดูนะครับ เดี๋ยวสิ